สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะ ประจำวันที่หกกุมภาพันธ์ ปีหกหกนะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือแปดกับหนึ่ง ศูนย์กับสามนะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์แปดสาม ศูนย์หนึ่งสาม แปดสามหนึ่ง สี่แปดแปด แล้วก็สามหนึ่งห้านะคะ จับคู่ก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ สาม สามแปดแปดสาม สามห้าห้าสามเด้อ สองแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หกแปดศูนย์นะ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเก้าเด้อ นี่ที่เราทำมานี่นะ สี่หนึ่งห้า หนึ่งสี่แปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือนี้ มันชอบเอาวันศุกร์มาออกเด้อ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า เราทำให้สองกรณีนะคะ ก็จับไขว้เอาเนาะ สี่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า จับคู่ไขว้เอาเด้อ สำหรับที่มันออกเมื่อวันศุกร์นี่ ทำให้สองกรณีเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้เอานะ ถ้าเป็นแปดเบิ้ลเด้อ ระวังเบิ้ลเด้อ ตองสอง แปด ห้า โชคดีทุกคนค่ะ